สวัสดีครับทุกคนทุกท่านมาพบกับพรชัยตะกร้ออินดี้เช่นเดิมนะครับ ก็วันนี้มาเดินชมบรรยากาศข้างหลัง มหาลัยนะครับ ข้างหลังมอนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่ท้องทุ่งนานะครับตรงนี้ประมาณนี้ก็จะเห็นท้องทุ่งนาที่เรา บางวันจะยังไม่เคยเห็นว่าข้างหลังมหาลัยมันมีอะไรบ้างที่เราน่าชมน่าเดินดู เดินสัมผัสบรรยากาศเย็นๆในช่วงประมาณ5 โมงเย็นถึง6 โมงเย็นนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ท่านผู้ชมได้ดูว่ามันมีอะไรน่าดูบ้างครับผม บรรยากาศข้างหลังหอพัก ของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ก็จะเป็นท้องทุ่งนานะครับ เหมือนบ้านเรานะครับผม นี่บรรยากาศข้างหลังมหาลัยนะครับผม ตรงนั้นก็จะเป็นโรงงานนะฮะ นี่ทุ่งนาจริงๆครับผม มองไปเห็นแต่ ทะเลแล้วก็น้ำ <laughs> ไม่ใช่ทะเลหรอกครับ น้ำนี่แหละครับ ท้องทุ่งนาเนี่ยฮะ ทุ่งนาแดนไกล โอ้ดูเหมือนกับทะเลดีๆเลยฮะ บรรยากาศ สดชื่นนะครับ ช่วงประมาณ6 โมงเย็น5 โมงเย็นประมาณนี้ ก็ในจุดตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่เป็น ข้างหน้าอยู่เนี่ยก็คือจนตอนนี้ก็เป็นพระนิสิต ที่เป็นนิสิตชาวต่างประเทศนะครับ ที่ก็เดิน ออกกำลังกายเนาะเดินออกกำลังกายชมบรรยากาศเย็นๆในช่วงเย็น เนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นสนามฟุตบอลสนามตะกร้อที่ผมถ่ายทอดสดนะครับ หรือถ่ายให้วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับอันนี้จะเป็นข้างหลังสนามนะครับผม เนี่ยทางที่เดินมาเมื่อกี้นี้นะครับ ก็ในส่วนจุดตรงนี้นะครับ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นท้องทุ่งนานะครับ ที่เราเห็นไม่ใช่ท้องทะเลนะฮะ ทุ่งนานะครับ ตอนนี้ก็จะเป็นน้ำก็จะขึ้นนะส่วนใหญ่ช่วงนี้ ชาวนาแถวนี้จะไม่ค่อยทำนานะในช่วงเดือนนี้นะครับก็จะเป็นน้ำกำลังขึ้น ก็จะไม่ได้ทำนา ก็หลังจากน้ำที่ลดลงแล้วก็ ตรงนี้ก็จะเป็นท้องทุ่งนานะครับเขาจะดำนาไถนาเนาะ ในแถวๆนี้เขาจะดำนาหลายรอบพอสมควรนะครับ ประมาณ 2-3 ครั้งถ้าน้ำไม่ขึ้น นะครับ เพราะว่าน้ำหล่อเลี้ยงตลอดเนาะก็สามารถทำนาได้ ไม่เหมือนกับแถวๆบ้านเรา จะทำนาปีละครั้งเนาะ ส่วนใน ข้างในจุดตรงนี้นะ ก็จะเป็นสวนพุทธเกษตรนะของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับเป็นสวนพุทธเกษตรก็จะเป็น น้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นน้ำแล้วก็จะปลูกผัก ทุกอย่างที่เป็น ผักสวนครัวอะไรต่างๆนะครับ ต้นกล้วย มะม่วงอะไรต่างๆนะครับ อยู่ในสวนพุทธเกษตรทั้งหมดนี่เลยครับ ยาวไปถึงนู่นนะครับ จะเป็นสวนพุทธเกษตรนะครับ บางคนอาจจะยังไม่เคย เดี๋ยววันหลังผมจะถ่าย วิดีโอให้ท่านผู้ชมได้ดูว่าสวนพุทธเกษตรมีอะไรบ้างที่ ก็ขอจบการ ถ่ายวิดีโอวิวข้างหลังของมหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ